สิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าอันสิ่งนั้นมีเช่นบาปมีบุญมีนรกมีสวรรค์มี พรหมโลกมีนิพพานมีตลอดสัตว์ทั้งหลายทั่วแดนโลกธาตุเป็นเปรตเป็นผีเป็นยักษ์เป็นมาร มีเต็มอยู่ทั้งหมดนั้นก็ไม่พ้นสายตาแห่งธรรมที่ส่งแสงสว่างกระจ่างแจ้งออกไปจากกิเลส เครื่องมัวหมองกระจายไปแล้วจนได้ ก็เริ่มรู้เริ่มเห็นเป็นลำดับลำดาพร้อมกับการแก้กิเลสภายในใจไปพร้อมกันพร้อมกัน ปัญญาเมื่อ มีกำลังวังชามากขึ้นแล้วจะทำงานเป็นของตัว เป็นอัตโนมัติเพื่อกำกับกิเลสไปในตัวในตัวไม่เลือกอิริยาบถ ว่ายืนเดินนั่งนอน เว้นแต่หลับเท่านั้นสติปัญญาที่มีกำลังวังชาเป็นอัตโนมัติในการชำระกิเลส ไปโดยลำดับลำดากิเลสตัวไหนก็ค่อยมุดมอดลงไปมุดมอดลงไปสติปัญญายิ่งแสดงความสว่างกระจ่างแจ้งขึ้นมา จิตใจยิ่งมีอำนาจเต็มหัวใจขึ้นเป็นลำดับลำดา ปัญญาก็เฉียบแหลม ขึ้นเป็นลำดับเช่นเดียวกันกิเลสค่อยเหือดแห้งลงไปเหือดแห้งลงไปเห็นประจักษ์ภายในใจของเรา ใจที่เคยมืดบอดก็เคยเปลี่ยนก็ก็ค่อยเปลี่ยนความสว่างกระจ่างแจ้งขึ้นมา จนกระทั่งฟาดกิเลสให้ขาดสะบั้นลงจากจิตใจก็เท่ากับ ชำระหรือชะล้างความมืดบอดของจิตให้ออกโดยสิ้นเชิง เหลือแต่จิตล้วนๆที่เป็นธรรมทั้งแท่งสว่างกระจ่างแจ้งครอบแดนโลกธาตุไปหมดโดยไม่ต้องไปถามผู้ใด หากเป็นขึ้นภายในจิตความสามารถทุกอย่างจะอยู่ภายในจิตโดยไม่ต้องไปหาสักขีพยานที่ไหนมายืนยัน เช่นท่านว่าบาปบุญนรกสวรรค์พรหมโลกนิพพานมี เปรตผีสัตว์ประเภทต่างๆทั่วแดนโลกธาตุว่ามี ที่ท่านแสดงไว้ตลอดมานั้นเป็นที่หายสงสัยเพราะกระจ่างแจ้งในสิ่งที่ทรงแสดงไว้แล้วทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นอันว่าเปิดโลกธาตุภายในหัวใจ ประหนึ่งว่าโลกธาตุนี้ศูนย์เปล่าว่างไปหมด ไม่มีอะไรมาผ่านภายในจิตใจเลยนั่นละใจที่ทรง ธรรมโลกวิทูทรงธรรมด้วยอาละอาโลโกอุดปาดิ ได้สว่างกระจ่างแจ้งทั้งโลกนอกโลกในตลอดทั่วถึง ดังพระพุทธเจ้าท่านทรงแสดงไว้ด้วยโลกวิทูคือรู้แจ้งเห็นจริง ความรู้เป็นอันเดียวกันสภาวะธรรมทั้งหลายเหล่านี้มีอยู่ดั้งเดิม นับกี่กับกี่กันมาเป็นอย่างเดียวกันความรู้ของจิตจิตซึ่งเป็นนักรู้ก็ต้องสัมผัสสัมพันธ์ที่สิ่งเหล่านี้ เข้ามาผ่านมาพบที่ไหนเจอกันที่ตรงนั้นไม่มีปิดบังลี้ลับ เรื่องทำให้หายสงสัยทุกสิ่งทุกอย่าง ว่าบาปมีบุญมีนรกมีสวรรค์มีกระจ่างแจ้งภายในใจหายสงสัยพูดแล้วสาธุ ไม่ประมาทแม้พระพุทธเจ้าประทับอยู่ข้างหน้าก็ไม่ทูลถามท่าน เพราะเป็นของอันเดียวกันรู้อย่างเดียวกันเห็นอย่างเดียวกันประจักษ์ด้วยสันทิฏฐิโก เวลากิเลสขาดสะบั้นลงไปจากใจก็รู้ประจักษ์ใจตัวเองสิ่งใดที่เป็นวิสัยของใจซึ่งจะควรรู้เข้ามาสัมผัส ก็รู้เห็นไปหมดไม่มีสิ้นสุดยุติตามสภาวธรรมที่เข้ามาเกี่ยวข้อง ไม่ต้องไปถามผู้หนึ่งผู้ใดประจักษ์ตนเองประจักษ์ด้วยตัวเองด้วยสันทิฏฐิโกเช่นเดียวกัน นี่ธรรมเหล่านี้ได้กระจ่างแจ้งขึ้นแล้วภายในจิตใจ จากการปฏิบัติด้วยความตะเกียกตะกายตั้งแต่ต้นมาจนกระทั่ง ถึงวาระสุดท้ายที่กิเลสขาดสะบั้นลงไปจากจิตใจ ถ้าจะนับวันเวลาให้พี่น้องทั้งหลายได้ทราบในผลอันเลิศเลอของพระพุทธศาสนาที่สอนสัตว์เพื่อทำมันเลิศเลอนั้นได้กระจ่างแจ้งขึ้นแล้วภายในใจของเรา จึงไม่มีอะไรที่จะสงสัยต่อไปแล้ว ประจักษ์ทุกสิ่งทุกอย่างนี่แหละที่ว่า ยอมรับพระพุทธเจ้ายอมรับด้วยเหตุผลกลไกที่รู้เห็นอย่างเดียวกัน ไม่มีการคัดค้านกันได้เพราะเห็นอย่างเดียวกันรู้อย่างเดียวกันยอมรับอย่างเดียวกัน ที่ว่าบาปบุญนรกสวรรค์นี้มีนี่ขอให้พี่น้องทั้งหลายได้สำนึกในสิ่งเหล่านี้ให้มาก บาปบุญมีอยู่ตลอดเวลาเพราะสัตว์โลกมีความเคลื่อนไหวไปมากระทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ทั้งดีทั้งชั่ว ซึ่งเป็นการสร้าง บาปสร้างบุญอยู่ภายในกิริยาแห่งการกระทำนั่นแหละ เนี่ยเมื่อเป็นเช่นนั้นบาปบุญจะสูญหายไปไหนเมื่อผู้กระทำบาปกระทำบุญยังคงทำอยู่ตลอดเวลาบุญบาปก็ต้องเกิดเป็นผลขึ้นมาในผู้กระทำตลอดไป ทีนี้เมื่อกระทำมากเข้าไปมากเข้าไปเช่นผู้สร้างบาปสร้างกรรม ก็จะต้องเป็นบาปเป็นกรรมหนักขึ้นหนักขึ้นควรจะ ไปเสวยกรรมจาก กรรมอันลามกนี่ขนาดไหนจนกระทั่งถึงลงนรกหมกไหม ตกนรกหมกไหมไปได้นั้นก็เป็นไปเองตามอำนาจแห่งกรรมผลักไสไป ผู้ที่สร้างผู้สร้างคุณงามความดี ได้มากน้อยเพียงไรทำอยู่โดยสม่ำเสมอก็เป็นการพอกพูนผลดียิ่งขึ้นยิ่งขึ้น จนสามารถ ตั้งแต่เริ่ม เทพบุตรเทวดาสวรรค์ชั้นพรหมผ่านขึ้นไปถึงนิพพานได้โดยสมบูรณ์ก็เพราะการกระทำดีของเราโดยสม่ำเสมอไม่ลดละความเพียรนั่นแหละ นี่แหละผลบุญผลบาปเราอย่าไปหาที่ไหนมาตัดสิน ให้หาที่ตัวของเราผู้ทำบุญทำบาปอันนี้เป็นตัวประกาศ ผลแห่งบุญแห่งบาปขึ้นที่การกระทำของเรา ไม่มีผู้ใดมายืนยันรับรอง ไม่มีผู้ใดที่จะมาแก้ไขดัดแปลงเรา จากการทำบาปถ้าเราไม่ไม่ละในการทำบาปแล้วผลบาปจะติดตามตลอดเวลาแม้จะปฏิเสธว่าไม่เป็นบาปก็คือการเป็นบาปอยู่ด้วยการกระทำบาปของตนนั่นแหละ ผู้ทำบุญก็เหมือนกันเป็นบุญไปตลอดเวลาเป็นบารมีแก่กล้าสามารถขึ้นเป็นลำดับเราเป็นผู้สร้างบาปเองสร้างบุญเองและเราจะเป็นผู้เสวยกรรมแห่งดีชั่วคือเสวยบาปเสวยบุญในตัวของเราเองสมกับชื่อว่าใจไม่เคยตายใจจะเป็นผู้ไปรับบาปรับกรรมในที่ต่างๆภพนั้นชาตินี้ ไปจากกรรมของเราที่สนับสนุนให้พาเป็นไปนั่นแหละ ผู้ที่จะไปคติอันต่ำช้าเร็วทรามก็คือบาปของผู้นั้นเป็นผู้ทำแล้วหมุนตัวเองใส่ตัวเองลงไปสู่ที่ต่ำทรามจนกระทั่งถึงตกนรกได้ไม่สงสัยผู้ทำคุณงามความดีก็คุณงามความดีของตัวนั่นแหละเป็นผลที่จะหนุนส่งตัวเองให้ไปสู่สุคติมีโลกสวรรค์พรหมโลกจนกระทั่งนิพพานได้โดยไม่ต้องสงสัย ขออย่าได้พากันสงสัยเรื่องบาปเรื่องบุญให้ดูกิริยาความเคลื่อนไหวของเราผู้ทำอยู่ตลอดเวลานี้ทั้งบาปทั้งบุญทำบาปเป็นบาปเราจะไปหาที่ไหนมาตัดสิน ให้เอาดูการกระทำของเราเราทำบาปหรือทำบุญเราทำบาป ผลแห่งบาปก็จะมาตัดสินตัวเราเอง เราทำบุญผลของบุญก็จะมาตัดสินให้เราเองให้ไปสู่สถานที่ดีคติที่งามไปโดยลำดับนี่ให้เชื่อตรงนี้เรียกว่าผู้เชื่อกรรม ไอ้เรื่องบาปมาเรื่องนรกสวรรค์เราอย่าไปพูดอย่าไปลบล้าง <coughs> ที่พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ตรัสไว้เป็นเสียงเดียวกันเป็นแบบเดียวกันเพราะสิ่งเหล่านี้มีมากี่กับกี่กันนับไม่ถ้วนแต่กาลไหนๆมา นรกก็ดีสวรรค์ก็ดีจนกระทั่งนิพพาน มีมาดั้งเดิมตลอดอนันตกาล เนี่ยเราจะไปลบล้างว่าบาปไม่มีบุญไม่มีนรกสวรรค์ไม่มีไม่ได้เมื่อเรายังทำบาปทำบุญอยู่บาปบุญต้องเป็นของเราตลอดไปจนกระทั่งสถานที่จะรับรองคนบาปคนบุญก็มีพร้อมแล้วเช่นนรก <coughs> สำหรับรับรองคนทำบาป สวรรค์พรหมโลกนิพพานสำหรับรับรองคนทำความดีนี้มีอยู่แล้วสถานที่รับรองก็ไม่เคยสูญหายไปไหนตลอดอนันตกาล <coughs> อย่าได้ไปสงสัยอันเป็นเรื่องของกิเลสหลอกลวงเรา ให้ทำความชั่วช้าลามกแล้วทำตัวให้ชิบหายไปครั้นแล้วเวลาผลได้รับก็ไม่พ้นที่จะเป็นไปตามความชั่วควรจะตกนรกได้ก็ต้องตกนรกไม่มีใครมาก้านกลางห่วงห้ามกรรมชั่วของเราได้การทำคุณงามความดีก็เป็นผลอันดีงามมีอำนาจมากที่จะสนับสนุนเราให้ไปสู่คติอันดีมีโลกสวรรค์เป็นต้นไม่มีใครมาห่วงห้ามเราได้ เราต้องเป็นผู้ห่วงห้ามหรือหนุนเราเอง ห่วงห้ามไม่ให้ทำบาปทำกรรมถ้าเราอยากไม่ไม่อยากเสวยความทุกข์ร้อนตกนรกอเวจีให้เราห้ามการกระทำชั่วของเรา ถ้าเราอยากไปสวรรค์อยากพ้นจากทุกข์ค่อยพากันสร้างคุณงามความดี <coughs> ใส่จิตใจของเรานี่แหละจะพาเราไป ส่วนที่ว่านรกสวรรค์พรหมโลกนิพพานมีหรือไม่มี <coughs> อย่าให้กิเลสมาหลอกลวงมาต้มตุ๋นเราว่าสิ่งเหล่านี้ไม่มี <coughs> กิเลสมันลากสัตว์ให้ตกนรกได้มากมายขนาดไหนแล้วมันก็มาปิดหูปิดตาสัตว์โลกว่า <coughs> นรกไม่มีไม่มีสัตว์โลกทั้งหลายก็ไม่เข็ดไม่หลาบ ขึ้นจากนรกมาแล้วก็ไม่รู้ว่ามาจาก <coughs> ชาติใดภพใดสถานที่ใด จิตใจก็ให้ถูกกิเลสนู้นให้สร้างแต่บาปแต่กรรม ไม่หยุดไม่หย่อนแล้วก็ไปตกนรกอีกตกแล้วตกเล่า เพราะไม่ทราบร่องรอยของตนที่เคยเป็นมาอย่างไรบ้างนี่คือเรื่องของกิเลสหลอกลวงสัตว์โลกเรื่องของธรรมนั่นไม่โกหกหลอกลวง ให้สร้างดีได้ดีสร้างชั่วได้ชั่วทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว สถานที่ดีและที่ชั่วสำหรับสัตว์ที่เป็นบาปและเป็นบุญ ต้องได้รับเสมอหน้ากันหมดเนี่ย เราเป็นลูกชาวพุทธขอให้มีความตระหนักในจิตใจให้มาก ให้เป็นคู่เคียงกันไปกับด้านวัตถุ ที่เราก่อร่างสร้างนั้นสร้างนี้เพื่อความเป็นอยู่สะดวกสบายทางร่างกาย ของเราก็ให้สร้างคุณงามความดีเพื่อความสะดวกแก่จิตใจของเรา ได้อยู่ได้เป็นที่พึ่งที่อาศัยเกาะกับบุญกับกุศลไว้นี่เรียกว่า เราทำงานเพื่อตัวของเราด้วยความสม่ำเสมอทั้งทางร่างกายก็บำรุงด้วย วัตถุสิ่งของต่างๆ เพื่อที่อยู่ที่กิน สำหรับใช้สอยการรับทานต่างๆเราก็เสาะแสวงหาเช่นเดียวกันนั่นแล้วการบุญการกุศลซึ่งเป็นอาหารอันลึกซึ้งของใจได้แก่บุญแก่กุศลอันนี้ก็ให้พากันสร้างกันหนุนไปโดยลำดับจะเรียกว่าเราเกิดมาไม่เสียชาติแห่งความเป็นมนุษย์และเป็นลูกชาวพุทธเต็มตัว ให้เชื่อบุญเชื่อบาปตามทางของศาสดา เชื่อนรกสวรรค์พรหมโลกตาม พยานอย่างทราบของพระพุทธเจ้าเราจะแคล้วคลาดปลอดภัยเป็นลำดับ อย่าเชื่อกิเลสที่เคยมีแต่ความหลอกลวงต้มตุ๋นสัตว์โลกตลอดมา การภาวนาขอให้ทุกๆท่านซึ่งเป็นชาวพุทธ ได้ถือเป็นกิจจลักษณะอันจำเป็นของตนตลอดไป เช่นเวลาจะหลับจะนอน อย่างน้อยให้ได้เวลาหลับนอน ไปภาวนาไหว้พระสวดมนต์ ตามกำลังของเราจะได้มากน้อย แล้วให้นั่งทำความสงบใจ โดยมีคำภาวนาจะเป็นพุทโธก็ได้ ธัมโมก็ได้สังโฆก็ได้มีสติเป็นเครื่องกำกับคำบริกรรมของตนให้จิตยึดคำบริกรรมนี้ไว้อย่าให้สายแสไปสถานที่อื่นใดอารมณ์ใดทั้งสิ้น ในขณะที่ภาวนาให้มีสติบังคับภายในจิตใจของเราไว้ แล้วใจของเราเมื่อมีสติกำกับรักษามีการภาวนาด้วยบทธรรมเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวอยู่แล้วใจของเราจะเกิดความสงบร่มเย็นขึ้นมาในขณะนั้น แล้วจะเกิดความสง่าผ่าเผยเกิดความแปลกประหลาด และความอัศจรรย์ความสว่างกระจ่างแจ้งขึ้นมาภายในใจของเราโดยลำดับนี่เรียกว่าเราสร้างที่พึ่งทางใจ ใจก็ได้รับ ธรรมเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงเป็นใจที่สม่ำเสมอเป็นใจที่มี ความอบอุ่นภายในตัวเองสมบัติเงินทองเข้าของภายนอกเราก็อาศัยเข้าไป ตามเรื่องของร่างกายที่มีความจำเป็นกับสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นเราก็จัดก็ทำไปส่วนด้านจิตใจนี่ก็ให้บำเพ็ญอย่างนี้ไปสมชื่อสมนามว่าเราเป็นลูกชาวพุทธโดยแท้ เวลานี้ชาวพุทธเรามักจะมีแต่ลมปาก ไม่ค่อยมีหลักของการถือพุทธศาสนาติดตัวบ้างเลย หลักของผู้ถือพุทธศาสนานี่คือจิตตภาวนา ให้อบรมใจของตนโดยสม่ำเสมอทุกวันยิ่งได้ทุกเวลาไปที่ไหนนำคำบริกรรมพุทโธให้ติดใจไปตลอดตลอดเราจะเป็นธัมโมหรือสังโฆหรือธรรมบทใดก็ตามมีสติกำกับรักษาใจของตนอยู่เสมอนี่เรียกว่าสร้างหลักเกณฑ์ให้แก่ใจ สร้างอรรถสร้างธรรมให้เป็นที่ยึดที่เกาะของใจใจเมื่อได้รับอรรถรับธรรมจากการภาวนาเสมอ เรื่องการทำบาปทำกรรมนั้นมันจะค่อยหดค่อยย่นเข้ามาจิตเกิดความละอายต่อบาปต่อกรรมหิริโอตตัปปะจะเกิดขึ้นภายในใจทันที แล้วผ่อนผันสั้นยาวในการทำบาปหดเข้ามาเป็นการทำบุญ หนักเข้าก็มีแต่การทำบุญคำพูดถึงได้ว่าบาปนี่ สยดสยองไม่อยากทำนี่คือผู้มีหลักใจ มีการภาวนาเป็นเครื่องยืนยัน การทำบาปขัดต่อจิต ที่มีความสงบร่มเย็นด้วยธรรมการทำบาปไม่ใช่ เป็นความดิบความดีเป็นฟืนเป็นไฟเผาไหม้ใจที่สงบให้ล้มละลายไปได้เพราะฉะนั้นจึงตั้งหลักใจไว้ด้วยการภาวนา คือพุทโธพุทโธไม่ใช่เป็นของยาก เราอยู่ลำพังจิตของเราก็คิดอยู่แล้วแต่ส่วนมากต่อมากร้อยทั้งร้อยจะคิดไปเพื่อกิเลสตัณหาฉุดลากดึงไปที่นั่นดึงไปที่นี่อันนั้นดีอันนี้ดีความฟุ้งเฟ้อเหิมก็ตามกันมาตามกันมา ผลที่ได้รับก็มีแต่ความทุกข์ร้อนภายในใจนี่คือกิเลสฉุดลากไปเป็นอย่างนี้ เราระลึกไปตามกิเลสโดยไม่เราไม่รู้ว่าเราระลึกตามกิเลสวิ่งตามกิเลสแต่หลักธรรมชาตินั้นกิเลสฉุดลากสัตว์โลกโดยอัตโนมัติของมันเราก็ไม่รู้ทีนี้ให้ย้อนเข้า ให้ให้ย่นเข้ามา สู่อรรถสู่ธรรมความระลึกไปตามกิเลสเราพลิกกลับมาระลึกไปตามธรรมทั้งทั้งที่เราทำหน้าที่การงาน จะทำการอะไรก็ตามความระลึกเราระลึกได้ทั้งระลึกเรื่องราวของกิเลสวิ่งตามกิเลสทั้งระลึกถึงเรื่องอรรถเรื่องธรรม ยึดธรรมเป็นหลักเป็นเกณฑ์เช่นพุทโธพุทโธเราทำงานเราก็ระลึกได้ให้พากันถือหลักนี้เป็นสำคัญใจเราจะค่อยมีความสงบร่มเย็นมีเรือนอยู่มีที่เกาะที่ยึด จะเป็นเกาะเป็นดอนขึ้นภายในใจของเรามีฝั่งมีฝาที่ใจของเรามีหลักด้วยธรรม <coughs> ให้พากันอบรมภาวนาอย่าให้มีแต่ชื่อว่าชาวพุทธชาวพุทธโดยที่ไม่มีอะไรวี่แววแห่งความเป็นพุทธติดเนื้อติดตัวใจเลยแล้วอย่างนี้มันลอยลมเกินไป <coughs> มีแต่ชื่อแต่นามกิริยาของพุทธไม่มีในหัวใจของชาวพุทธเลยอย่างนี้เรียกว่าใช้ไม่ได้ต้องให้มีพุทธติดแนบกับใจด้วยคำบริกรรมเช่นภาวนา <coughs> ไปที่ไหน ใจเราระลึกได้ตลอดเวลาระลึกถึงบาปถึงบุญได้ตลอดเวลาระลึกถึงการถึงงานตลอดถึงความฟุ้งเฟ้อเห่อขนองต่างๆมันระลึกได้ตลอดเวลาแล้วระลึกให้เป็นธรรมเข้าสู่ใจของเราเพื่อความร่มเย็นเป็นสุขเราก็ระลึกได้เช่นเดียวกัน เพราะจิตทำหน้าที่อันเดียวเวลาลึกถึงธรรมโลกมายุ่งไม่ได้แต่เวลาลึกถึงโลกธรรมเอื้อมไม่ถึงโลกเอาไปกินเอาไปต้มตุ๋นตลอดเวลาได้ให้เรา <coughs> พลิกแปลงเปลี่ยนแปลงจิตใจของเราเข้ามาสู่ธรรมจะสมชื่อสมนามว่าเราเป็นลูกชาวพุทธ ให้มันพุทโธปรากฏที่